วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่ห้องประชุมเจ้าน้อย โรงเรียนจักรคำคณาทร จังหวัดลำพูน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเหรียญลูกเสือยั่งยืน ตามพระราชบัญญัติลูกเสือ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้แก่บุคลากรทางการลูกเสือของสำนักงานลูกเสือจังหวัดลำพูน จำนวนสามราย โดยมีนายสันติธรยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานพิธี มีนายณัฐกุล รุนผาบ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาลำพูนเขตหนึ่ง ในฐานะหัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัด พร้อมด้วยกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทางการลูกเสือ ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียน ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ และผู้มีอุปการะคุณต่อกิจการลูกเสือเข้าร่วมในพิธี ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนกล่าวว่า ขอแสดงความชื่นชมและเป็นกำลังใจให้แก่บรรดาผู้ที่ได้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือ ยั่งยืนทุกท่าน เนื่องจากทุกท่านได้อุทิศตนโดยปฏิบัติภารกิจของลูกเสือให้เกิดผลสำเร็จอย่างดียิ่ง จนเป็นที่ประจักษ์และได้รับการยกย่องสรรเสริญ การได้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือในวันนี้ จึงเป็นการประกาศเกียรติคุณแห่งความดีงามของทุกท่าน และนับเป็นเกียรติเป็นขวัญกำลังใจอย่างสูงสำหรับตนเอง และวงตระกูลของทุกท่าน กิจการลูกเสือนับเป็นกระบวนการสำคัญในการพัฒนาคุณภาพเยาวชนของชาติ ให้เรียนรู้จากการรักษาระเบียบวินัย การสร้างการรู้รักสามัคคีในหมู่คณะ การจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปลูกฝังจิตสำนึกในการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเกื้อกูล และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นคุณสมบัติพื้นฐาน ที่กิจการลูกเสือจะเสริมสร้างและปลูกฝังให้แก่เด็กและเยาวชนของชาติ เพื่อให้เติบใหญ่เป็นประชาชนที่มีคุณภาพ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศต่อไปในอนาคต จรัญชัยวงศ์รายงาน